น่ารักมากๆเลย ขออนุญาตเลยแล้วกันนะก่อนจะแนะนำตัวชูกันขึ้นมาหน่อยครับ กินด้วยกันหน่อยกินด้วยกันหน่อยกินด้วยกันในนี้มีแน่นอนสัญญาจากใจไม่โกงนะครับไม่โกง ชนครับทุกคนชนครับ เรียบร้อย
ชนกับอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พวกเรา Rooftop กับ Spicy List สวัสดีครับ มีใครรู้จัก Rooftop ตั้งแต่ปีที่แล้วบ้างไหมครับ จริงเปล่า จริงนะ ถ้าจริงจะต้องรู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่เราปล่อยเมื่อปีที่แล้วนะครับ